ครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถขุดแวนของ Yanmar B25 นะครับผมครับผมสำหรับตัวนี้ก็คือแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับมีใบมีดดันนะครับบุ้งกี่สวยๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะสามารถมาดูรถที่บริษัท CNPTractor เราได้นะครับผมทางร้านเรามีเลือกให้ เลือกชมมากมายเลยครับมีประมาณ100 กว่าคันนะครับลองมาเลือกชมกันได้นะครับ ครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถขุดแวนของ Yanmar B25 นะครับผมครับผมสำหรับตัวนี้ก็คือแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับมีใบมีดดันนะครับบุ้งกี่สวยๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับเครื่องยันมา3สูบนะครับปั๊มก็ปั๊มเป็นปั๊มเฟือง3ตอนนะครับผมสภาพแห้งๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับยันมาตัวนี้ครับสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะสีหรือ body ต่างๆนะครับครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม สภาพดีๆจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะครับ ครับผมสำหรับยันมาตัวนี้ครับ B25 นะ-1นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะทิ้งเดียวติดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ลองระบบไฮดรอลิกกันนะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับ เอวแน่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แรงค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคแรงดี เอาเข้ามาหมอกแรงดีนะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับ ไดมีดก็โอเคนะครับบูทสลักแน่นทุกจุดนะครับผม สวิงบูมโอเคนะครับ